สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน บ้านสวนพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศที่สวนนะคะ ฝนหยุดค่ะเพื่อนๆแล้วก็แดดออกเนาะแล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ว่าฝนตกหลายวันค่ะเพื่อนๆตอนนี้แดดออกมั่งแล้วค่ะ อาจจะมาอีกรอบก็คงจะเป็นเย็นๆค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ว่าฝนตกมาหลายวันแล้ว หยุดแล้วแดดออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เครือบวบหอมค่ะเพื่อนๆ เขาเลยร้านของเขาออกมาทางนี้เลย นี่ค่ะลูกเขา ติดลูกดีมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะลูกเล็กๆ พ่อบ้านจะตัดทิ้งนั้นเนี่ยเสียดายมันนะ กำลังเป็นลูกเลยนี่อุ้ย ดูสิ ข้อละลูกละลูกเลย บวบงูค่ะเพื่อนๆหวานมากหวานหอมค่ะนี่ค่ะ อัปเดตให้เพื่อนๆชมบ่อยๆค่ะบวบงูบวบหอมในสวน นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ไปขายตลาดนัดค่ะเพื่อนๆฝนก็ตกทั้งวันลูกค้าก็เดินเข้ามาทีละคนสองคนขายได้เรื่อยๆค่ะ ทีละ10 บาท20 บาทค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ พรุ่งนี้จะไปขายในหมู่บ้านค่ะ เพราะมันยังมีอยู่นี่ นี่ค่ะ รุ่นนี้ค่ะเพื่อนๆจะเก็บไปขายในหมู่บ้าน ได้100-200ก็ยังดีนะคะ นี่ค่ะ ที่เขาแอบแอบอยู่เงี้ย พ่อบ้านเก็บคนเดียวเขาก็เก็บไม่หมดเนาะ มีหลายลูกเหมือนกัน แตงกวาแตงร้านเราค่ะเพื่อนๆหวานมาก ปีนี้รู้สึกว่าปลูกติดลูกดีค่ะ เป็นบางปีบางปีถ้าแล้งก็ติดลูกไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ เขาจะกินกรอบและหวานกว่าแตงกวาตามท้องตลาด นี่ค่ะ เนี่ยรุ่นเนี้ยกินกับน้ำพริกอร่อยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆติดหลายลูกเหมือนกัน อันนี้เป็นบวบหอม ลูกไหนสวยๆก็ จะปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆเอาไว้เมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไว้ไป ขายให้ลูกค้ามั่ง ลูกค้าเขาก็อยากได้พันธุ์เนาะ นี่ค่ะ ลูก เอาไว้พันธุ์ค่ะ ลูกใหญ่เต็มที่เขาก็จะประมาณนี้เกือบศอกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกใหญ่สวย ต้นสตอค่ะเพื่อนๆ ความชอบ เลยซื้อมาปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสองต้นโตแล้วค่ะ นี่ค่ะเริ่มโตละสตอ ปลูกทิ้งไว้ ได้กินก็กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนจิ๋ว แตกใบละ ทุเรียนจิ๋ว ต้นละ40 บาท ทุเรียนจิ๋ว ต้นเล็กเล็ก ซื้อทุเรียน10 ต้น เขาแถมน้อยหนามาให้1 ต้นน้อยหนาหนังเพื่อนๆ นี่ค่ะ คงจะต้นใหญ่ต้นเนี้ย เพราะว่าเขาอยู่ตรงที่สมบูรณ์มากเลยแล้วก็เป็นนี่ค่ะ น้ำสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยไข่ปะปาย กล้วยไข่ปะปายเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือตายไปเรื่อยแล้วก็หนอนค่ะเพื่อนๆจ๋า หนอนจ้า ไหนดูซิ หนอนห่อแล้ว ไหนดูซิ โอ้โหเยอะมากเลย ค่ะเพื่อนๆโอ้ย นี่ค่ะมะเขือมันจะมีหนอนอันนี้นี่นี่นี่ ต้นก็ตายเรื่อยแล้วก็หนอนค่ะเพื่อนๆดูสิ ที่ต้นโทรมๆนะจะตายแล้วนะน่ะสามต้น ต้นก็ตายเรื่อยค่ะเพื่อนๆแล้วก็หนอนก็ลง ยอดลงลูก ไม่ได้เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ มาดูทุเรียนจิ๋วอีกหนึ่งต้นทุเรียนจิ๋วค่ะเพื่อนๆทุเรียนจิ๋วต้นละ40 บาท มันมีต้นใหญ่หลายไซส์หลายราคาก็เลยเอาต้นเล็กมาค่ะเพื่อนๆว่าเอามาอนุบาลเอา มาดูแลเอา ก็เลยเรียกทุเรียนจิ๋ว <laughs> ก็เลยเรียกทุเรียนจิ๋ว อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวพันธุ์ดกคลองสิบพันธุ์ถั่วเนื้อค่ะ ถั่วเนื้อ แล้วไปขายแล้วก็ไม่ได้ขายแพงขายถูก กำละครึ่งกิโลกำใหญ่ กำละ10 บาท10 บาทเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วมีหลายสายพันธุ์มากในท้องตลาดถ้าเราไปซื้อนี่เราไม่รู้เนาะว่าพันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไรซื้อมาปลูกบางทีเป็นพันธุ์ยาวๆ เล็กๆเส้นเหลืองๆไม่อร่อยค่ะแบบนั้น สีดำก็มีสีแดงก็มี หลากหลาย อันนี้พันธุ์ดกคลองสิบพันธุ์เนื้อเพื่อนๆ ตัวอะไรเอ่ย หนอน ตัวหนอน เพื่อนๆจ๋าพาเพื่อนๆมาดูผลไม้ป่าค่ะเขาเรียกลูกนมวัว ดูสิ เขาเป็นลูกทุกปีค่ะนี่ เขาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะคือต้นของเขาเขาจะเป็นลักษณะนั้นค่ะเป็นผลไม้ป่า สุกงอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ดกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผลไม้ป่า ลูกนมวัว เป็นทุกปีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู นี่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูลูกดิบของเขา นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นเถาค่ะนู่นค่ะขึ้นไปนู่น ขึ้นไปนู่นเพื่อนๆเป็นผลไม้ป่าค่ะ อยู่ข้างทางค่ะ เป็นทุกปีเป็นลูกทุกปีค่ะเพื่อนๆเป็นช่วงนี้แหละ เดือนกันยา เดือนกันยากลางเดือน อันนี้ยังไม่งอมค่ะ เขาอาศัยต้นไม้ใหญ่เนาะดูนู่นเขาขึ้นไปบนนู่น นี่ค่ะ เป็นผลไม้ป่าค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผลไม้ป่าหายากแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าไม่อนุรักษ์ไว้ถ้าเราตัดเขาทิ้งนี่ก็จะไม่มีเลยไม่เหลือเลย นู่นค่ะเพื่อนๆเขาขึ้นไปนู่นขึ้นไปต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปนู่น ขับรถผ่านไปผ่านมาไปสวนค่ะเพื่อนๆ เขาไม่สุกพอผ่านมาวันนี้โอ้มองมาเห็นสุกค่ะสุกแดงเต็มหมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ากลืนกินอย่างนี้แหละค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเป็นผลไม้ป่า ฝนจะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนู่นไงครึ้มมาอีกละ เปิดไป 2-3 ชั่วโมง ก็เลยมาสวนค่ะเพื่อนๆชวนฟอร์จูนบอกไปสวนไหมฟอร์จูนบอก ลุกขึ้นรีบมาทันทีเลยชอบมากมาสวน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศลมพัดเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็ดโคนก็ออกค่ะเห็ดโคนดำ มีคนไปหามาขายอยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วมีแหล่งรับซื้ออยู่ ตรงนี้ค่ะ ตรง ในหมู่บ้าน มีการซื้อแบบต่อรองกันอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวค่ะเพื่อนๆกระเจี๊ยบเขียว สวนผสมผสาน ปลูกอันนู้นมั่งอันนี้มั่งเราไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยวเพื่อนๆปลูกเชิงเดี่ยวขายไม่ไหวขายไม่ทัน ขายไม่เก่งค่ะพอขายเป็นพอขายได้ ดอกกระเจียวหยุดออกแล้วหยุดออกดอกแล้วเขาหยุดละหยุดเวลาออกหน่อเขาละหยุดออกดอกละ หมดฟ้าหมดฝน แล้วพอได้เกี่ยวข้าว เราก็เอาฟางมากบไว้อย่างนี้แหละค่ะ ใกล้ฤดูที่เขาจะออกหน่อก็ค่อยปั๊มน้ำรดค่อยรดน้ำ อันนี้นางรักค่ะเพื่อนๆนางรักแบบ เมล็ดเนาะ ปลิวกระจายไปเรื่อยขึ้นเอง เพื่อนๆจ๋าซื้อผักหวานเข้ามาปลูก ความอยากได้ต้นผักหวาน ซื้อมา10ต้น ต้นละ150 1,500เพื่อนๆจ๋า ไม่รอด เพราะว่าปีที่ผ่านมามันแล้งแล้งมาก เขาไม่แตกรากเลย เขาก็มีแต่รากเก่านี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็ปั๊มน้ำรดมุงสแลมอย่างดีนั่นแหละ แต่ไม่รอด ตาย คิดว่าซื้อประสบการณ์ซื้อความรู้ ซื้อความอยากของเรา ความอยากได้ต้นผักหวานเหลือเกินอยากได้ พูดอยู่นั่นแหละบอกถ้าเรามีสัก5ต้น10ต้นเราก็ได้เก็บกินเนาะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเข้ามา ไม่รอดเพื่อนๆ มะยงชิดเริ่มตั้งต้นละ พ่อบ้านเริ่มให้ปุ๋ยแล้วค่ะ เร่งต้นสูตร15สูตรเสมอค่ะเพื่อนๆ อันนี้หน่อกระทือค่ะเพื่อนๆเอามาปลูกไว้กินนั่นแหละเผื่อเราอยากกินแล้วก็ได้มา ตัดเอาไปกินเพราะว่าในป่ามันก็ มี แต่เวลาถ้าเราอยากกินขึ้นมาเนาะเราก็ได้ตัดเอาในสวนเรากินหน่อกระทือ ดูกล้วยค่ะเพื่อนๆปะปลาย ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง ปลูกพอได้ร่มเงาให้ต้นผลไม้ ไม่ใช่ขับปลูกกล้วยก่อนแล้วแล้วเราก็มาปลูกต้นผลไม้ผสม มันก็เหลือมั่งเหลือกล้วยมั่ง เอาไว้ เป็นร่มให้ต้นผลไม้เอาไว้เป็นร่มให้ผักค่ะ <laughs> พูดให้เพื่อนๆเข้าใจ อันนี้เป็นโรงเก็บ ดิบแล้วก็ขี้วัว แล้วก็เป็นพวกปุ๋ยแล้วก็เป็นข้าวเปลือกเพื่อนๆจะมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูขนุนกัน เดี๋ยวไปดูขนุนเพื่อนๆ อันนี้พ่อบ้านตัดทิ้งหรือยังไง เป็นขนุนพันธุ์ จำปากรอบเพื่อนๆจ๋า หอมและหวาน โอ้ยเป็นดกมากๆเลยเพื่อนๆนุ่น ต้องให้พ่อบ้านตัดทิ้งมั่งก่อน มันเยอะเกินดูนู่นเต็มไปหมดเป็น10-20 ลูก ดกเกิน ตัดทิ้งมั่ง พาเพื่อนๆชมสวนทั่วเลย เพื่อนๆจ๋า มันลูกเห็บ มันลูกเห็บอร่อยมากค่ะ มันยังร่วงไม่หมด นู่นค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไปตามต้นไม้แล้วเขาก็มี ลูก นี่ค่ะเพื่อนๆลูกตามเถาเขาอย่างนี้เดี๋ยวเขา แก่แล้วเขาก็ร่วงลงมาเขาเก็บสะสมสะสมไว้